สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแมวส่องกระจกพี่น้อง บ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้อง เห็นบ่ เขาเป็นนางงามพี่น้อง เขาก็เลยส่องกระจกพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ลูกสาวคุณแม่ <laughs> อยากเป็นดาราพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ส่องกระจกพะนะ เบิ่งแน่พี่น้อง อยากแต่งโต นางงามเฮาอยากแต่งโตส่องกระจก สุดยอดเลยพี่น้อง คือบ่ตื่นเจ้าของเนาะ พะวอแพแว่ โอ้ย เงือหลายพี่น้อง สุดยอดอีหล่า คนฮู้คนครูน เขาเป็นนางงาม เขาอยากส่องกระจก ว่าแต่เคยเห็นนี่แหละพี่น้อง เปิดตู้เสื้อผ้าไว้ก็ไปซอกพะวอแพแว่ พี่น้องเอ้ย ถ้ามักคลิปน้องมะมุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ